<laughs>
ฟังแม่สิเว้าให้ฟัง
ครับ
อันเขาเฮ็ดเฮือนได้หม่องพาไปเบิ่งหม่องนี่นะ
อืม
นี่ค่ะพี่น้องที่ที่แม่นิ่มเพิ่นสิขายค่ะนี่แหละพี่น้องก็ติดถนนแดงวันนี้แหละนี่ทางไปเฮือนมันได้นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนทำไมใส่ชุดสวยจังเลย หนูกลับมาแต่กินข้าว หนูก็มาอาบน้ำใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่นะคะป้าลุง วันนี้หนูก็จะไปหาคุณยาย ไปเที่ยวบ้านคุณยายนิ่มฮอดแล้วเด้อพี่น้องคะ โอ้ย ลูกเพิ่นก็ได้แต่ควบอยู่ ต้นหมากย่อต้นหมากย่อพี่น้องต้นหมากย่อ เบิ่งต้นหมากย่อนี่ฮอดเฮือนคุณยายนิ่มแล้วนี่ นี่เฮือนในบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเฮือนเพิ่นคุณนะพ่อ เฮือนบ่าวเพชร ไป ไปไป
แล้ว
ไผซักผ้า ไผซักผ้า แม่นิ่มซักผ้าติ พี่สาวบัดเลี้ยงทั้งอันนี้ เออ เบิ่งแน่พี่น้องเมียวน้อยนี่
เฮ้ยไม่ต้องเห่าพี่
คน
เงียบเลย
คน
ก็แล้วมันหลายตัวก็ที่แม่เนี่ย
แม่น
เพิ่นนะ
คลิปหนึ่งลูก
คุณยายกับคุณหลาน
มันต้นทุเรียนอะไร
เอาอาบน้ำอาบน้ำฮักกะแล้ว
เจ้าพ่อมันหอม
อาบน้ำคัก
ป้าผานุ่งเพิ่นก็หอมหอมได้นี่
หอม
อีหล่าเห็นบ่ค่ำนั่นน่ะอีหล่าเห็นแมวใหญ่บ่ ฮะอีหล่าสิลองแลนเอ้ยแลนโหลดเด้อ
ให้คุณยายอุ้มอ่ะ
เออสร้าง
แม่ตีเด้
เบิ่ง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 ต้นทุเรียนแม่
เบิ่งต้นทุเรียนแม่นิ่ม
อัน
นี่
เบิ่งโค่นแม่แล้วเห็ดโค่นมันไงเลยเนาะ
เออ เบิ่งละปุ้ง
กล้วยด่าง
แม่นเลย
แม่ยึดหน้าเจ้าน่ะกล้วยด่างน่ะเป็ด
ใช่ครับนี่ว่า
ว่าแล้วนั่นน่ะน้อยๆนั่น
โอ้นี่ว่าครับนี่
แม่น
โอ้อันกล้วยนี่ก็เขากำลังแพงเนาะอันนี้
โอ้ยแพงที่ซ้ำมันสิอึดสิอยากเด้
บัวผมเห็นเขาอยู่ในเฟซเขา
เออแหละ
อันนี้
ขายแพงๆแม่ว่าพี่บ้าสิ
อันนี้บ่
เออมันเป็นใบสีม่วง
แม่ว่าขายแพง
ลูก
ไผอยากได้มาขุดเอาโลดอึดสิอยาก
บ่ขายแพงอะ500
เอา
<laughs> โอ้ยบ่ขายแพงดอกพี่น้อง500ค่อยฟังแล้ว
เงินเป็นแสนบ่ได้แม่
เออเขาซื้อกันแพงเลยเอาว่าพี่บ้าเบี้ยไปซื้อกล้วย
เออกล้วย
หมื่นละแสน
อันใบมันม่วงหมดเลยนะ
เอาละลูกมันเป็นอะไรบ่นี่ เบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยมันสิเป็นเพียงมันด่างมันอยากเศร้ามันก็เศร้า
บ่
เพียงกล้วยด่าง
เนี่ยแล้วก็ปลูกได้เนาะส้มต้นทุนี้จักปีแล้วแม่
ร่มรื่นพี่น้องหลังบ้านได้นี่อยู่หลังบ้าน
กุมภากับปีหนึ่งต้นใหญ่น่ะ
ของแม่เราชุ่มชื่นตลอด
แม่ยังปีหนึ่งละติดต้นนี่
เออ 10 กุมภาปีหนึ่งน่ะ
เราปลูกได้ไอ้เพชร เรามีความรู้
อันมันสูงแม่แม่ตัดยอดมาแล้วน่ะมันสูงโพด
ต้นกล้วยเพิ่นก็ได้
แม่เพี้ยนมันเตี้ย
ต้นกล้วยเพิ่นมีน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกของเราเจาะบาดาล
น้อยนะ 6 เดือน
เรามีน้ำหด
เอามาแซมแซมไปนะ
ต้นกล้วยเพชรประสูงกระดอกกระเดียแท้ อันบ่อันถามเนี่ยอันกล้วยอยู่พี่หาเป็นเพียงจังแพงกระดอกกระเดียแท้บ่
อันนี้หวีกล้วยเห็นบ่ทั้งหลังกันเครือกล้วย
เห็น วีละร้อยแม่อยู่ตลาดพรเพชร
กล้วยหวายมันเอาไปหวาย
เพียงบัดแพงแท้
อันนี้บักฮุ้งอันนี้ว่าอันไปมันก็เกิด
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมากล้วย
แม่ใส่ดินยังปลูก
เนี่ยวีละร้อยพี่น้องเอ้ย
ดินทรายถมใหม่นี่
บัลละยองนะวีละ20
ว่า
บาทวีละ 10 บาททำสิกิน
ปลูกไปซื่อๆนี่แล้ว
โอ้ยเราก็ปลูกได้
มันก็บ่ได้ยากปานใดก็บ่ได้ง่ายปานใดอะ
ครับ
มันปลูกได้อยู่ได้บ่ได้กระดอดอก
ต้องเอาใจใส่เนาะ
เอาไอ้เพชรลองแม่เจ้า
มันจะมีน้ำ
ลองแม่
มันจะมีน้ำมาหายาย
ลองอะไรใจร่อง
นี่ล่ะ เห็นบ่บักนี่อันนี้
เจ้าต้องเปิดระบบน้ำคือแม่นิ่มนี่ให้มันชุ่มตลอด
เอาหดเอาไหน
อย่าไปกวน
บ่มีระบบน้ำได้หดเอา
นั่นแหละยังว่าให้มันชุ่มตลอด
โอ้ยกินเม็ดทานตะวันนั่นเด้บักฮุงที่วานเนี่ย
ของแม่นี่ชุ่มชื่นตลอดเลยเนาะ
มันจะเกิดมันก็เกิดเฮาก็ตอบมันไว้ฮะได้คำ
แม่ให้มันชุ่มชื่นน้ำอยู่ตลอดเวลา
แม่มันอยู่ในน้ำในบักทุเรียนน่ะ ถ้าบ่มีน้ำอย่าคือปลูก
แม่นอยู่ ถ้าบ่มีน้ำอย่าขุดปลูก
ถ้ามีน้ำน้ำนี่ก็50%แล้ว อันนี้ปลูกได้3-4มื้อแล้วหั่นดิ
เบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ยผมเกิดมาหง
อันลูกชายมันกล้าอัน
โอ้ยนี่ว่าแม่ทำคือมัน
กล้าสนี่ใส่กระถางเนี่ยอีต้นมันยืนแก่งๆมันอยากลงดินแม่ก็เลยมาลงให้
บ้านสวนละบ้านในบ้านเรา
อันนี้แม่ปลูกด้วยมือแล้ว
สี่มื้อนี้เลยแหละ
บ้านที่มนไปประจำนะกับบ้านเพิ่นคือกันบ้านลูกสาวบ้านหลานชาย
สี่มื้อนี้ อันมืออันพ่อใหญ่มานั่น
เราปลูกกันดินธรรมดาเข้านี่แหละเนาะ
เขามาขอเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปสิได้
แม่นบ่
เออ วุ่นวายนี่มันใหญ่แห้งมันใหญ่งำมันนี่แหละแม่อยากได้หมอน
อืม
แม่มักกินหมอน
หน่อย เพิ่นในย่างสวน
มันก็สิได้มันงามบ่ล่ะแม่ เบิ่งมันสิเขียวมัน
เอาย่าง
เบิ่งพี่น้อง
เห็นอยู่เพื่อนต้นหนึ่งคือสิรอดแล้วล่ะใหญ่แล้ว
บักฮุงไงมันโพดเป็นโพดนะแม่เนาะป้าดกให้พี่น้องเอ้ย
มันละ
นั่นมืดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เจ้ารถปลูกน้ำนั่น
ดกคักขนาดเลย
ที่ถ่าลงถ่าหน้าพ้นที่ลงต้นหมกม่วงทางขางขั้วนะ
เฮ
ที่ลง้เรียงกันเลยห่างกันตั้ง 5 เมตร5
ย คักอีหลี
เมตร
เบิ่งแล้วมันชุ่มชื่นเนาะ
ลงต้นมะม่วงข้างเฮือนนะข้างหัว
พี่น้อง อ่อนซ้อนนะต้นทุเรียนนะพี่น้องมองดูต้นทุเรียนแม่นะ
มักมี่นะสิลงหลังบ้าน
เห็นบ่
มักมี่นะถ่าหน้าฝนจังสิลงตอนนี้บ่ลงยังได้ต้นนี้กล้วย
สามารถรอดได้ ต้นทุเรียนเรา
ก็ได้มันเลี้ยงลูกเลยได้น่ะ
หน้าฝนนี่แหละจังสิเริ่มปลูกตอนนี้บ่ปลูกยังดอกบ่
นั่งแม่
ปลูกยังแห้งแล้งขี้ข้าน
แมนแมนแมน
ครับ
ถ้าหน้าฝนเราจังสิลงต้นไม้
ครับ
เขาเจะว่าปลูกยากแต่แท้น้ำบ่ด้านก็ต้องเอาเป็นครั้ง
เดี๋ยวลงเทื่อในเช้าต้นทุเรียนขึ้นมาตั้งหาต้นเอามาลอง
อืม
ลงไปเอาอยู่ระยองมันยังงาม
บัดหาเจ้าได้เอาขึ้นมาน่ะมือปลูกแม่สิไปปลูกให้ก็ได้
ว่ามันต้องให้แม่ผู้เรามีความรู้
สร้างที่ดินเขาลงไปให้เขาเจ้าไปเทให้
แต่ว่าเขาก็เห็นเขาเจ้าขายก็มีแต่อยู่มุกดาหารนะต้นทุเรียน
บ่สิไปเอาสุพุ่นมา
นะบ้านเฮาเอาไปขายตลาด
หนูเห็น60 บาท 70 บาทงาม
<laughs> พี่น้อง
มีละร้อยก็มี
50 บาท
งามค่ะ
นั่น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  อยากเล่นน้ำแมว
สวยเอาบ่แมวนะ หอมหอมเพิ่นน่ะหอมหุยหอม
จับอาบน้ำ
เพิ่งอัน
เมื่อวานจะไปเล่นสิได้แน่คอกมาบ่ไปกินอาหาร
แลน
เออ
แลนออกบรรยากาศดี
แล้วก็บ่ไปเบิ่งควายตัวละล้าน
อยู่ไส
ก็อยู่สร้างท้องฟาร์ม
เออ การที่มองควายงามเพิ่นน่ะเด้
ควายงาม
เพิ่นเล่นควายงามนำครับ
ควายเพียง
เออ
อ่ะ
ควายเพียงตัวละล้าน
เขาก็มาจำไว้
แต่ตัวละแสนก็เงินพอตาย
เอากะที่
500,000 จิมมี่มาจ่าย 500,000 น่ะนี่
กะที่
ปราบจอนนี่นะ
แม่นครับ โอ้ ก็ซื้อน้ำช่างทองฟาร์มนี่บ่ครับ
แม่นมันออกนมมันจะมาเอาอีก 500,000
เพิ่นมาจำไว้ 500,000
ให้ราคาน้องนุ่งได้น่ะ ราคาเพื่อนฝูง
เออ แบบเพิ่นรู้จักกัน
ช่าง
พี่น้อง
มีน่าสิว่าให้ฟังเด้อ ผู้ใดสนใจน่ะ ที่แม่นิ่มได้แล้วสิขายไร่ละ 500,000 ติดถนนเลยเด้อพี่น้องค่ะ
นั่น
มีจักไร่ก็แม่
400,000 ก็มี บ่มาเลือกเอาโลดนะ มันมีหม่องละ 4 ไร่ 5 ไร่
ติดถนนเบิดแม่นบ่
แม่น ติดถนนเบิด
แม่นค่ะ
คนคนนี้นี่
มาเลือกเอา
เรามีที่ดินทั่วมุกดาหารเลยพี่น้อง <laughs> แม่ข่อยนี่ <laughs> เออ อยากได้จุดใด
แม่น หน้าพ่อก็สิขาย
ครับ
เฮ็ดรั้วคอนกรีตถมที่ให้เรียบร้อย
ผู้ใดสนใจทักมาโลดเด้อพี่น้อง แม่น ไร่ละ 500,000 400,000 ก็มี
แล้วการมีอันใบกระท่อมนำเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใบกระท่อมก็ขาย ผู้ใดสนใจใบกระท่อม
ใกล้ๆ มนนี่ล่ะ
แม่ พ่อแม่พี่น้อง ต้นกระท่อมก็ดีพันธุ์มัน
เออ เนี่ยเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่ง
แม่นิ่มของเจ้าสิขาย 500,000 แล้วยังบ่เชื่อ
โอ้ นี่พี่น้อง
500,000 ในมนข่อยบ่เชื่อนะ ข่อยไปข่อยสิถามเราแม่นอีหลีบ่
นี่ที่แม่ใบกระท่อมเจ้าน่ะ
พ่อซื้ออยากตาย
หันแล้วมันบ่
พี่น้อง ต้นกระท่อม
แม่น พ่อซื้ออยากตาย ติดต่อรอง
อันนี้ต้นเท่าไหร่นี่แม่นี่
แม่นอยู่
อันนี้ต้นเท่าไหร่นี่ ต้นกระท่อมแม่นี่
ต้น 300
ผู้ใดสนใจติดต่อมาเลยพี่น้อง บ่าวเพชรพามาซื้อ
ให้มันสั่นให้ต้นมันอ้วน เลี้ยงให้มันใหญ่
อ๋อ
มันจังปลูก มันจังบ่ตาย
แม่เราขายใบกระท่อมนำ ต้นกระท่อมเลยพี่น้อง
เนี่ยต้นใหญ่มันน่ะ เนี่ยอยู่ข้างน่ะนี่แม่ปลูก
ครับ
ใส่ขี้งัวบ่ต้องแม่มันตาย
แม่น
เห็นบ่เกิบนะ
ต้นทุเรียนนี่ยังกะ โอ้ย ต้นทุเรียนเรา แต่เราปลูกแบบคนอยู่ระยองเขาปลูกเลยเนาะ เราอย่าเอาต้นกล้วยมาปลูกเป็นฮ่มให้มันกับต้นหมากมี่ แล้วก็ปลูกทุเรียนแซมขึ้นมา คักคักคัก เศรษฐกิจพอเพียงแม่นิ่มนี่สุดยอดเลยเนาะ เอิม
คนรวยเพ้อใส่
มาขายให้ในเด้อดินน่ะเด้อ
เออ มาขายให้ทางโค้งตลาดดินใหญ่
แล้วอันที่ว่า อันแม่พาเขาไปแม่นิ่ม
มันหน้าสากสองทางอะไรอย่างงี้เด้ ทางนี้แน่ แล้วก็ทางนี้แน่
สี่ไร่ก็หน้าสากสองทางอีก มาอีกก็ซอยเขานี่กันข้างหน้ากันน่ะ
อันที่แม่พาข่อยขี่รถใหญ่เขาไปพาไปเบิ่งตอนเอาก่อน <laughs> ตอนแม่พาผมขี่รถเข้าไปเบิ่งอยู่ในหมู่บ้านอันนั้นน่ะ แม่ขายแล้วยังอันนั้นน่ะ
นี่บ่
อ่ะที่ว่าแม่พาเขาไปแวะเขาไปตอนนั้นแม่
ไร่หนึ่งนะข้างในนั่น
ไร่หนึ่งเขาไปอยู่ใน อันกับคันได้ขายกัน
ไถงามๆเดี๋ยวนี้ไถเออเติดเอารถไถ
โอ้คันมีคนอยากได้ก็ขายกัน
ขายแม่เฮ็ดไปส้องล็อกล็อกละสองงาน
โอ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง
ขายงานละ150,000แต่ว่า คันไผบ่มีเงินก็จ่ายปีนี้ก่อน150,000แล้วปีหน้า
โอ้ยไงทำเลี้ยง
จ่ายอีก 150,000
ผ่อนใจได้
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีเนี่ยมาคุยกันเนาะ
อยู่นี่เขาเฮ็ดเรื่องแล้วเลยเด้
แสนแสนหนึ่งได้บอของานหนึ่ง
เอา <laughs>
ฟังแม่สิเว้าให้ฟัง
ครับ
อันเขาเฮ็ดเรื่องเลยได้หมองพาไปเบิ่งหมองนี่นะ
อืม
เรื่องเอางามๆเอาไปไหนค่ะ
ครับ โอเคพี่น้อง
อันนี้ล็อกละ250,000
นี่ค่ะพี่น้องที่แม่นิ่มเพิ่นสิขายค่ะนี่แหละพี่น้องก็ติดถนนแดงวันนี้แหละนี่ทางไปเฮือนมันได้นี่
อย่า
ทางไปเฮือนมนพี่น้อง เนี่ย4 ไร่เนี่ยงามบ่พี่น้องนี่แหละไร่ละ500,000 บาทเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็ ทักมาถามมนได้500,000กับราคาอันคุยกันได้อีกเด้อพี่น้องคุยกันได้อีกคนบอกนี่ แล้วก็มีหลายบอนเด้อพี่น้องค่ะมีหลายบอนบ่ได้มีแต่บอนนี่มีหลายหม่องค่ะแม่นิ่มเราขี้ดินหลายพี่น้องค่ะ
พอดีไปเล่นน้ำเพิ่นก็เลยบ้านในบอกห้ามีผู้อยากได้นะแม่
ถ้ามันมีเงินมันอยากซื้อไว้เลยพี่น้องเอ้ยซื้อดินใบบ่เสียหาย นี่4 ไร่นะคะ นี่ที่สวยมาก
อันนั้นใกล้บ้านคนใกล้บ้านคนนี่เบิ่ง
หน้าสากสองทางพุ่นอันนั้นก็ทางหนึ่งตัวหนาอันนี้ก็ทางหนึ่ง เนาะค่ะเนาะติดกับภูเขา
กำลังสร้างเงี้ยนอีกเลยครับ
แมน
กำลังสร้าง
กันไปก็สิเห็นวิวทิวทัศน์เห็นนั่นเห็นภูมนุโลมเนาะค่ะเนาะเห็นพระใหญ่ เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะร้อยละ500,000 บาทไร่ละ500,000เด้อแต่เพิ่นว่าถ้าต้องการ2 ไร่กับแบ่งพี่น้องไร่หนึ่งกับแบ่งบ่ได้หมายถึงว่าสิขายเบิดเด้อเพิ่นว่านะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ